สมพรฟาร์ม ถ้าผู้ใดสนใจงัวสายพันธุ์ดีนะครับงัวไทยงัวบราห์มันไทยขี้แกนไทยน้อยไทยใหญ่ไทยกลางเพิ่นกะ มีหมดครับบราห์มันแท้ครับเนี่ยผมก็เบิ่งบ่ฮู้กันดอกจักแท้บ่แท้ครับงัวแดงงามอยู่เด้พอพันธุ์พอพันธุ์ครับน้ำเชื้อแห้งเลยครับนี่งามสนใจมาผสมได้เลยครับรับประกันโดยสมพรฟาร์มครับหรือเสี่ยตั้มเพิ่นรับประกันทุกตัวอ่ะตัวใดติดตัวนั้นครับแทงนี่ก็จากกระจากติดตุบเลยครับรถนี่บ่แห้งปานใดครับแต่ว่าคนนี่แรงกว่ารถว่ะนี่ก็ใกล้จะแล้วแล้วครับพี่น้องเป็ดเล็ดชิ่ง หรือคนบ้า สวัสดีครับพบช่องแอมมี่กินเที่ยว Channal วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศของสมพรฟาร์มครับม่องกกตาล เดี๋ยวเพิ่นก็ได้โละทุเรียนออกครับ เอาไว้ทั้งข้างไปปลูกหญ้านี่เป็นต้นทุเรียนครับทุเรียนภูเขาไฟมาจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษครับ อีกสามปีมันรอรับฟื้นได้เลยครับอยู่ม่องกกตาลเพราะว่าต้องจองคิวไว้แต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าคิวเพิ่นยาวก็เป็นฟาร์ม หญ้า เป็นหญ้าปลูกหญ้าบ้านเนาะครับหญ้าแฝกหญ้าแฝก นี่ครับเจ้าของฟาร์ม พี่น้องสมพรฟาร์ม ถ้าผู้ใดสนใจงัวสายพันธุ์ดีนะครับงัวไทยงัวบราห์มันไทยขี้แกนไทยน้อยไทยใหญ่ไทยกลางเพิ่นกะ มีหมดครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าแปลงหนึ่งเพิ่นปลูกไว้ ฟาร์มของเพิ่นก็ตั้งอยู่ม่องกกตาล บ้านหนองหางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ก็เป็นงัวเพิ่นบราห์มันแท้ครับเนี่ย ผมก็เบิ่งบ่ฮู้กันดอกจักแท้บ่แท้ครับงัวแดงงามอยู่เด้ นะครับเบิ่งมันเลี้ยวน่ะ อันนี้สีขาวครับเป็นตัวเมียสองตัวผมก็เบิ่งบ่เป็นนะครับสำหรับพี่น้องคนที่เบิ่งงัวเป็นผมก็ว่ามันก็งามอยู่เด้ เราไปซื้อมาไกลอยู่เด้ครับไปเอามาจากขอนแก่นนะครับ งัวขอนแก่นมาอยู่พยัคฆ์ครับอันนี้ตัวผู้ พอพันธุ์พอพันธุ์ครับ น้ำเชื้อแห้งเลยครับนี่งามสนใจมาผสมได้เลยครับรับประกันโดยสมพรฟาร์มครับหรือเสี่ยตั้มเพิ่นรับประกันทุกตัวอ่ะ ปั๊มตัวใดติดตัวนั้นครับแทงนี่ก็จากกระจากติดตุบเลยครับนี่ก็เป็น เมียพันธุ์หรอวะนี่ที่ว่ามาจากขอนแก่นไหมครับ ผมก็บ่ค่อยรู้นะครับเรื่องงัวแต่ท่านใดสนใจก็ แวะมาดูมาชมกันได้นะครับ ผมนี่ รถไถครับ คูโบต้าห้าสิบแรงของเสี่ยเป็ดครับพี่บ้า เสี่ยตั้มเพิ่นหว่านเมล็ดพันธุ์หญ้าแล้วกันครับเราจังจะไถนี่ครับเป็นการปั้นดินครับ รถนี่บ่แห้งปานไหนครับแต่ว่าคนนี่แรงก็รถว่านี่ครับมาเบิ่ง ลีลาการไถของเพิ่นครับ ว่าจิผ่านมาผ่านให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง ฉายาก็คือเป็ดเลชชิ่ง รถไถซิ่งบ้านหนองหางครับ อย่าว่าไถดีบ่ดีว่าตะแลงไว้ก่อนนะท่านว่า นี่ก็ต้องไถวนรอบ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 แล้วครับผมก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอกผมก็ขับบ่เป็น ผมขับรถทั่วไปนะครับถือเลขก่อนครับสิซื้ออยู่ดอกถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละมันก็หากินได้แบบว่าเคลื่อนไหวครับรถไถก็ดีเด้มันก็หากินได้ตลอดหน้าครับหน้าดินเขาก็ไปดันดินหน้านาก็มาดันนาดันกันเทไถนาจังซี่นะครับรับจ้างแต่ว่ามันก็ต้องมีทุนสำรองเพราะว่าไถนามันก็เป็นเงินเซ็น เส้นข้ามปีนะครับมันต้องเกี่ยวเขาแล้วขายเขาเขาจ้างมาให้ให้เฮาสินะบ่คือรถเกี่ยวรถเกี่ยวเกี่ยวแล้วเก็บเงินเลย อันนี้ต้องรอสี่เดือนห้าเดือนบางเที่ยก็หกเดือนครับมันต้องมีทุนสำรองหลายๆซื้อน้ำมันซื้อหยังจังซี่ไหมครับพี่น้อง บ่แม่นว่าคิดอยากออกบ่มีเงินไปออกเขาต้องมีทุนสำรองทุนสำรองบัดนี้เขาก็ มาเติมน้ำมันเติมน้ำมันบัดนี้เขาไปไถไถเพื่อก่อนวางเงินสดเป็นเงินเส้นสินะนะครับอาชีพรถไถของเพิ่นนะครับ มันก็มีต้นทุนอยู่แล้วนะครับเสียจัดพ่อแม่หน้าหลาย ตะกี้นี่เป็นวัยรุ่นนี่ บักอย่างซัวเลยครับ ได้ลูกได้เมียแล้วนี่เป็นคนละคนเลย นี่ก็ใกล้จะแล้วแล้วครับพี่น้อง เป็ดเลชชิ่ง หรือคนบ้า นี่แหละครับและ ลีลาการไถของเราครับของเพิ่นนะครับ ครับ มีงานหรือว่าสนใจก็ เรียกใช้ได้นะครับถ้าเกิดมีงานมีหยังถ้ารถไถคนใดบ่ว่างก็เรียกใช้แกได้นะครับ อยู่บ้านหนองบัวทองครับชัดเลสซิ่งก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับฝากติดตามช่อง TikTok แอมมี่กินเล่นเที่ยวแฟนเพจแอมมี่กินเล่นเที่ยวกับ Facebook แอมหล่อเท่นำนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรอเบิ่งว่า อี พี หน้า คลิปหน้าผมจีถ่ายหยังให้เบิ่งก็ฝากติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ